สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk นะคะ แนะนำรถเก๋งบ้านๆให้ชมกันค่ะ รถ Toyota Vios นะคะ เป็นรถบ้านแท้แน่นอนค่ะทุกท่านรถปี ศูนย์ห้า นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ ตัว E รถสภาพสวย หน้าเดิมหลังเดิมค่ะ เลขไมล์น้อยนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่น โลค่ะ คันนี้ส่วนใหญ่ก็เน้นจอดกันนะคะ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ค่ะทุกท่าน ยางใหม่นะคะ มีเก็บงานก็ตรงสีรอบคันนิดหน่อยค่ะ ถ้าไม่ซีเรียสก็ไปใช้ได้เลยนะคะ เน้นไปตามสภาพค่ะ ราคาตัดสด เจ็ดหมื่น บาทค่ะ ช่วงล่างดีแอร์เย็นนะคะ ยางใหม่ดูรถได้แถว พุทธบูชา สามสิบเก้า ติดต่อโดยตรงนะคะ เพื่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับเจ้าของรถติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ ไปดูตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่าน แอดมินเพียงแนะนำให้ชมกันเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ